สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมน้ำว้าค่อมอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้มาด่างน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแรกได้มาด่างน้อยๆจริงๆนะคะ นี่ ต่อมารักเนี่ยค่ะ ใบของเขาก็ ค่อยๆด่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แรกๆเขาอยู่ในร่มนั้นก็เลยไม่งามนะคะ พอย้ายปลูกลงดินเขาก็เริ่มที่จะงามขึ้นงามขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นะคะ พอยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะคะ นะคะ ลวดลายของเขาเนี่ยนะคะ ก็ นี่ ก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆในทุกๆใบนะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวต้อง รอให้เป็นใบแก่ๆก็จะเห็นลายแบบนี้ค่ะ ชัดเจนนะคะ เนี่ย เขาก็จะเป็นลาย นี่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความสวยเขาแบบ คงที่ แต่ต้นแม่เขาสวยมากเลยนะ เท่าที่ ไปซื้อมาได้เนี่ยค่ะ ถ้าปลูกในร่มอ่ะนุ้ยก็จะบอกว่าต้นเขาก็จะเป็นสีแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะ พยายามให้เห็นทุก อันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะสวยกว่าทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ แต่เขาก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่ ก็จะให้ดูว่าค่อมน้อยๆนะคะ เขาก็สวยได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ค่อมน้อยก็มีสิทธิ์ให้ลูกด่างสวยได้นะคะ เพราะว่าต้นแม่เขาสวย นี่ค่ะ แต่ว่าลักษณะของกาบต้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยลายเท่า ต้นที่ด่างมากๆนะคะ ดูนะคะ เห็นไหม ลำต้นเขาจะ ไม่ค่อยด่างเท่านะคะ เนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นสีแบบ ปกติเลย นี่ค่ะ แต่ว่าใบเขาจะ ด่างนะคะ ก็ไม่เชิงว่าไม่มี ก็มีบ้าง แต่เป็นแบบแถบเล็กๆนะ นะคะ นะคะ นี่นะคะ ใบเขาก็จะ นี่ค่ะ ใบก็จะแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่สามารถไปกดเกณฑ์ความสวยของเขาได้นะคะ แต่นี้นี่เพิ่ง ใส่ปุ๋ยไปไม่นานนะคะ นะคะ เดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงอีกสักระยะหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้ฝนค่อนข้างที่จะตกดีนะคะ เลยทำให้กล้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะงาม แล้วก็ค่อนข้างที่จะสดด้วยนะคะ ก็คือเขาจะไม่ค่อยเฉามากเท่าไหร่นักนะคะ ไม่เหมือนแบบแดดจัดๆ ถ้าแดดจัดๆนี่คือใบเขาจะลู่มากกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็พามาชมกล้วยน้ำว้าค่อมอีกต้นหนึ่งของที่บ้านของนุ้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกเอาไว้ตอนแบบ ซื้อมาคือตอนเล็กๆมากเลยนะคะ เขาก็เริ่มสวยตามนี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้นิกก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าค่อมแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ